สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวชมสวนองุ่นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
บ่เฮาบ่ฉีดยาเนาะ
มาชมในโรงองุ่นค่ะ
เออเฮ็ดจังได๋บ่ลองฉีดยาบ่ได้ผมซื้อชีวพันธุ์มาตัวผมลองไปโอ้ยตั้งแต่ยามันยังบ่อยู่ผม
ตอนนี้ก็
เจ้าชีว
ว่า
อยู่ในโรงองุ่นนะคะ
พันธุ์นี่เจ้าระวังเด้อมันเป็นคราบเด้อพวกคราบคราบเกาะเด้อ
นี่แหละปัญหาอีกอันหนึ่งเพราะว่าฉีดแคลเซียมโบรอนมันเป็นที่ขาวๆมันบอกผมไปฉีดหน่วยมัน
ผมใส่บ่ได้
แม่นบ่เธอ ฉีดหน่วยมัน
บ่ บ่แคลเซียมโบรอนเวลาเจ้าฉีดถ้ามันเป็นหน่วยสิเขาฉีดขึ้นเทิงๆเลย มันก็ได้กินคือกันฉีดข้างนอก
อ๋อ บ่เดี๋ยวไม่ต้องไปฉีดหน่วยเนาะ
อืม
แม่นครับ
ถ้าฉีดถูกผลมันมันก็จะเป็นขาวๆติด
ครับมัน
อ่ะไปจับหน่วยเลยว่ะ
กับผลมัน
เจาะจับแล้วบัดนี้มันบ่งามเด้อบัดเขาจะขายยาก
มันล่างบ่ออกอืม
เขาจะว่ายาเด้มันบ่แม่นยาดอก
ค่ะ
มันบ่แม่นยาเออมันบ่งาม
แต่ว่ามันบ่งาม ครับเขาฉีดเทิงๆเลยครับผมก็ป้อนขึ้นทังทีเด้
<laughs>
เออฉีดเทิงเลย
ครับฉีดเทิงเลย
อ่า สวนองุ่นป้อมสุวรรณค่ะ
ใส่ยี่สิบลิตรนี่บ่
แม่นครับ
วันนี้ แวะ
แล้วที่นี่
ของผมใส่
มาชมสวน
ครับ
เครื่อง
องุ่น
เครื่องปั่นไอเลยของผม
บ่แม่นแล้วเจ้าใส่สายมัน
เดี๋ยวพามาชม
ใส่สาย
โดมมันใหญ่เออมันก็ง่าย
เออ เครื่องหกแรงเจ็ดแรง
ครับ
นี่
แม่น
ผมอ่ะ
ค่ะ
แรงดันเขา
เออ
ทีนี้
ออกดกมากเลยค่ะ
ช่วงที่มันเป็นที่คันเขาป้องกันเชื้อราเขาอยากฉีดเขาใส่น้ำปูนแดงจังคือเขาอะ
อ่า
น้ำปูนแดงเนี่ยผมฉีดเลยเด้ ฉีดน้ำมันถึงหน่วยเลยว่ามีเกาะ
เนี่ยค่ะ <laughs>
น้ำปูนแดงก็คือว่าน้ำปูน
เออน้ำปูนแดง
ต้น
ใสแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ต่ำนิดนึงค่ะ
ผสมน้ำฉีดเลย
ต้องเดิน
นี่แหละผมฉีดอยู่ตอน
ก้มๆเอา
ป้องกันเชื้อราน้ำ
ก็ได้ตันเลยเนาะ
ปล่อยเลย
เอาเลย
แห้งดีมันมีต่อไปเนี่ยเขาไม่ได้หยุดยอดยาก
นี่ค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ บางช่อก็สุกแล้ว
เขาเจ้าเจ้าจึงว่าต้องต้นทานหยุดยอดช่างมันเที่ยวไปจะไปเสีย
แม่แม่แม่
ดกมากเลย
จะไปเสียดายผมก็บอก
เอาก็ตันเลยได้เวลาตันเลย
แม่นครับ ไม่ต้องไปต้นต้นทานหยุดยอด
มาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ
ได้สองสามสี่เขาก็เลย
แม่น ใส่เลยใส่ตรงนั้นอยู่แต่ว่า
วันนี้มาชมสวนองุ่น
สารหยุดยอดเขาถือว่าได้ใส่ไง
ป้อมสุวรรณนะคะ
ก็ ดีเขาเด็กมันเขาก็ต้องใส่ยารอบต่อไปนี่ขันยอดบ่หยุดเออขันยอดเป็นจังซี่ผมก็ต้องพ่นสารหยุดยอดเลย
พันธุ์นี้แบ็คโอปอค่ะ
นำเลยบ่น่ะ
แถวนี้
ทางดินแบบนี้ที่นี่ที่
ดกมากค่ะ
เดี๋ยวกินเร็วๆครับ
อันนี้
แล้วก็จะมีอีกแถวหนึ่งนะคะ
เพื่อนว่า อย่างนี้กระเจ้ากระจายบ่
นี่ค่ะ
ถ้าว่าดาวกระจายกับซ้ำดาวกระจายล่ะเพราะว่ามันก็ไปมั่วแล้วนะ
เนาะ มันเป็นไปหมดแล้วนี่
ตอนแรกมันก็งามเห็นบ่กินโค้งไข่บ่ใส่
ทางนี้ก็ดกมากเหมือนกันค่ะ
บ่
เออ
เอาไปมากินมันหลายขึ้นก็ซ้ำดาว
ดูค่ะ
เพราะว่าเทื่อที่สองที่สามมันไปเลยบัดนี้
กระจายล่ะ แม่นครับมันก็ไปเลยแล้วเขาจะคุ้มละบัด
สวยงามเลย
เขากับคุ้นทัน
เออ
แวะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมค่ะวันนี้
เทียบเพียงเอาบ่อยู่เด้ปีที่แล้วรอบที่แล้ว เอาเนี่ย
โอ้โหดกจริงๆค่ะ
ยาหลายครับ มันหวานจัดผมเจ็บหวานแห้งเนี่ย ไปบ่ทัน
หวานใส่หยังใส่หยัง
ปุ๋ยหวานอยู่
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าสิบ
ดูทางนี้ แถวที่สามนี่กำลังพรุนนะคะ กำลังพรุนใหม่ค่ะ
พ่นสามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ด
เพิ่งแตกยอด
เจ็ดสามเจ็ด
มีทั้งหมดสามแถวค่ะ
บ่หวาน งวดที่เดียวคือศูนย์ห้าศูนย์เลย
ศูนย์หาบ้านเขาคือว่ามีอัตราให้เขาใส่ ใส่หลายวันไหนตอนนั้น
อ่าถ้า
ดูมุ้งตรงนี้ก็
ปุ๋ยตัวนี้ใส่ยี่สิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรหนึ่งต่อหนึ่ง
ห่างๆเลยค่ะ กันแมลงเข้าแค่นั้น
งานครับคือสั่งก่อนนะ
มุ้งห่างก็ดีค่ะ ไม่ร้อน
สั่งดินก้อนก็ร้อยสองร้อยบาท อืมน้ำร้านพวกเม็ดพงเม็ดโคนซื้อมาไว้
ยี่สิบกรัมต่อน้ำ
เวลานั้น
โอ้ยสวยงามมากค่ะดูลูกดกมากเลย
ยี่สิบลิตรน้ำกับแก้วกาแฟเฮานี่ล่ะแก้วกับกาแฟเฮาเอามาตั้งเจาะ เทใส่ ขีดยี่สิบกรัมกับเพราะน้ำยี่สิบลิตรแต่คันเฮาเอ่อพ่นแค่สมมติว่าหน่อยเนาะของเจ้าผมเนี่ยผมผมก็พ่นแค่สิบลิตรยี่สิบลิตรที่นะเฮาก็เฮ็ดครึ่งนึง
ผมสิประมาณสี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรเจ้าก็ผสมที่เดียวแม่นบ่
ต่อโลงต่อโลง ฮะ
ผสมที่เดียวเลย
ท่านเจ้าของสวนค่ะ
ทำเท่าเดียวแล้วก็ใส่ยางเลย
เออก็ใส่ แมนหนึ่งต่อหนึ่ง
ก็ใส่ใส่เครื่องใหญ่เลย
ครับมันใส่ถังเลย
ใส่ถัง
แล้ว พ่นปุ๋ยหวานนี่ กับ สะสมอาหารเนี่ยปุ๋ยเกล็ดนี่มันสิใส่คนละ
ใส่ที่ก็
อัตราเลยเด้
อ่า
การที่สะสมอาหารของเฮาแม่นบ่ทางดินเฮาใส่แปดยี่สิบสี่เนาะ
อ่า
ทางใบนี่ศูนย์ห้าสองสามสี่นี่
อ่า
หนึ่งขีดต่อน้ำยี่สิบลิตรเลยเด้ บ่แม่นยี่สิบกรัมเด้บัด
เป็น หนึ่งขีด
ครับ
หนึ่งขีดก็คือ
เอาก็
ร้อยกรัม
ร้อยกรัม
อันนี้เพื่อ
เพื่อคือคือกระตุ้นตาดอกเขาไหม
อืมอืมอืม
เฮาเฮาคล้ายๆว่าการเฮ็ดองุ่นมันต้องไปบังคับเขาเด้
อืม
ว่าสิให้เขาเปิดตาดอกไง
โอ้คนละคนละคนคนละอัตราเลย
แม่นครับ ตอนนี้ผมก็ที่เฮ็ดสองสองขยักก็คือว่าศูนย์ห้าสองสามสี่นี่ผมที่ผมสะสมเดือนเดือนครึ่งเด้
อ๋อเออกับประมาณคือกัน
เออเดือนครึ่งก็คือว่าสี่อาทิตย์แรกศูนย์ห้าสองสามสี่ทางใบ
อ่า อ่า
ทางดินกับแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เนาะ
อ่าแมน
อาทิตย์ที่ห้าอาทิตย์ที่หกเนี่ย บวกสิบสามศูนย์สี่สิบหกเลยบัด พร้อมที่เปิดตาดอกเขาได้ดัน
สิบสามศูนย์สี่สิบหก
แม่นครับ ขีดหนึ่งตอนนั้นยี่สิบลิตรกันบวกใส่กันเลย
บวกใส่
ศูนย์ห้าสิบสองสามสี่ครับย่างละขีดเลยบัน
ศูนย์หาสิบสองไปเลย โอ้
อัดแน่นเขาก็เขามันรอบพร้อมที่สิเปิดแล้วได้บัน
อืม มาขอความรู
เอออาทิตย์ที่หาที่หก
้
แม่นครับพอจะ
กับสวน
เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เบิ่งใบเขาสีงุ่มสีหยังแม่นบ่
ป้อมสุวรรณค่ะ
เออ
มูนี่กับตาผู้รู้พี่ดีพร้อมสิเปิดแล้ว
อืม อืม
เขาก็งดน้ำจาก โดนไปในเจ้างดน้ำ
ว่าบางหันอีกเกือบเดือน
มันงดโดนแท้
มันบ่ทันหยุด
ยอดบ่หยุด
ใบ ใบมันยัง
เออ ใบมันก็บ่ทัน
ใบบ่งุ่ม
สดชื่นอยู่ใช่
ใบก็บ่ทัน
มันยังไม่
แสดง
งุ่ม
แห้งกรอบ
ว่าเจ้าใส่ปุ๋ยหน่อย
ฮะ
แสดงว่าเจ้าใส่ปุ๋ยหน่อย
วินี่บ่
แม่นทั้งดินทั้งใบนั่นแหละ
เออ คือ
เพราะว่าการการใส่ปุ๋ยนี่มันสิบ่บ่คือเฮาบำรุงเขาเด้การบังคับเขา
อืม
แล้วแต่สูตรเนาะแล้วแต่สูตรผู้ใด
โจกโจกโจกเลยวะ
สองกำมือแล้วผมอ่ะวาน
โอ้บ่แล้ว
สองกำมือเด้
เออ
ต้นซ้ำเนี่ยสองกำมือเด้โค่นต้นสองกำมือ
โอ้แสดงบ่ถึงคือว่า
อืม
ใส่ปุ๋ยบ่ถึงมันมันก็เลยบ่งุ่ม
ใช่ใช่
เออ
ใช่ มันยังไม่กรอบ
ครับ มัน
ยังบ่
เราก็เลยปล่อย
ก็เลยเสียเวลาเฮา
บ่กรอบปานใดก็เลยวะมันสิออกบ่มันสิออกบ่หั่น
ต่อไปอีก
ถามว่าบางสายพันธุ์ก็ออกง่าย
น่ะ อืม
เออแต่ว่าบางสายพันธุ์ถ้าหนักๆเนี่ยบ่ออกเลยเด้
โอ
นี่ยา
้
อืม
ยหนึ่งโทรมาหาผมจากอุดรหกสิบต้นนี่
ใส่บ่ถึง อ่า
หกสิบต้นได้พอถึงร้อยช่อ
โหพันหยัง
อืม
เพิ่นก็เฮ็ดหลายสายพันธุ์อยู่แต่ว่าเพิ่นก็มีแบ็คโอปออย่างเนาะแบ็คโอปอบ่น่าติดนั่นนะถ้าสามสี่มีดปานนี้ดอก
อ๋อ เออ
อันแถวนี้อะไรนะคะ
แบ็คโอปอครับ
แถวอบสองแถว
แถวนี้แบ็คโอปอ
สองแถวครับ
อ๋อแบ็คโอปอสอง
สกาลอตตา
ครับสกาลต้าหนึ่งแถวเพิ่งเพิ่ง reset กิ่ง
แถว แล้วก็ที่กำลังพรุนใหม่เป็นสกาลอตต้า
ครับ reset กิ่งใหม่เพิ่งกำลังแตกยอด
อืม กำลังแตกยอด
อ่าบางบางยอดก็มีบางช่อก็มีช่อดอกได้ผมก็สิเอาคือกันนะไว้จะกิน
ค่ะ
อืม
เออเขาเลี้ยงช่อเลี้ยงดอกไอ้เลี้ยงยอดเขาก่อน
อืม
ดีเซตใหม่
ครับ
สองสามขอตัดเลย
สองคอสามคอตัดเลยแล้ว
อืม
ให้มันออกยอดไปใหม่
อืม แม่นครับเลี้ยงกิ่งไหม
อย่างกิ่งใหม่ก็เกือบปีพุ่นบ่
ใช่ เพราะเพราะสังเกตว่าตัดสั้นเนาะ
ก็สิ
บัวก็
สี่ห้า
เรา
ห้าเดือน
เดือน
reset ใหม่ใช่ไหมคะ
ก็ซ้ำอายุเขานั่นละอ่าห้าเดือนเขา
เออ
เออ
ก็สิสะสมได้อีกก็ครึ่งปีพุ่นละไว้
นี่ค่ะ
โอ้เป็นปีเออ
พ่อซื้อเถอะ
พรุน
ถ้าเจ้าเฮ็ดรอบหลังเจ้าก็ลอง
กิ่งเคนสั้นๆเลยค่ะ
สูตรน้ำผมไปจาก
reset ให้เขาออก
ลองเบิ่งก็ได้
เออแล้วจังได
ยอดใหม่
อ่า
แต่จำบ่ได้สิโทรมาใหม่
เรียงยอดใหม่
ครับ
สิเขียนพร้อมแต่ว่าจำเอายอดเพิ่นเมมไว้อยู่
อืม
อ่า
แสดงว่าใส่ปุ๋ยบ่ถึงเนาะ
บ่บ่ถึง
เออบ่งุ่มผมก็เอ๊ะว่าแต่มันสิได้บ่ตามันก็บ่ปานใดนะ
คือถ้า มันดีๆอีกวันหนึ่งก็คือว่าก่อนเขาสิสะสมอาหาร
ดกมากเลยค่ะ
ถ้ายอดมันยังงามอยู่ยอดมันเดินเหยียบยับยับอยู่
แบ็คโอปอดกมากเลย
เขาต้องพ่นสารหยุดยอดคือสารแพคโคก่อน พ่นสองรอบห่างกันสามวัน
นี่ค่ะ
แพคโค
สารแพคโคบิวทาซอนยี่สิบห้า
วันนี
บ่มีบ่ได้ใส่
้ ได้มาขอความ
เจ้าบ่เคยหยุดยอดบ่
บ่ได้หยุดยอดเลย
รู้นะคะ
คือถ้า
แลกเปลี่ยนเรียนรู้จาก
กรณีที่บ่หยุดยอดเนี่ยคือว่าบางเที่ยเขาอาจจะไปพ้นหน้าแล้งหน้าหนาวนะยอดมันบ่เดินเขาบ่หยุดก็ได้จังเสียบ่เห็นยอดเนี่ยเขาบ่หยุดก็ได้เขาบ่ต้องพ่นก็ได้
เจ้าของสวนค่ะ สวนป้อมสุวรรณ
แต่คันเจ้าไปพ่นฮอดหน้าฝน
หน้าฝน
หน้าฝนเนี่ยยอดสิประมาณนี้เลยเด้
เออจังซี่ล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะ
มันที่ออกไปเรื่อยบัดนี้สาร
อ้าวมันคือบ่หยุดบ่หยุดว่ะ
สาร สารอาหารเขาที่ไปเลี้ยงยอดหลายบัดนี้เขาเวลาเขาพ่นมันสิบ่ได้หน่วย
การแพ็คโค
แมนเขาต้องพ่นสารหยุดยอดหนึ่งพ่นสารหยุดยอดก็น่าสิสะสมอาหารมื้อนี้เห็นบ่พ่นสารหยุดยอดเลยปึ๊บหนึ่งรอบ ทั้งดินเขาก็มาใส่มืออื่นมาก็ใส่ปุ๋ยทั้งใบเขาศูนย์ห้าสองสามสี่
อืม
อืม
เทียแรกเป็นว่า
จักอ่า
หลังอีกไปอีกสามมือพ่นสารจุดยอดอีกเทียนึง
เราสองรอบ
สองรอบพอ
หยุดแท้แม่นบ่
อ่าถามว่าหยุดแท้มันก็ซอยได้หลายเติบ
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นละ
ครับ ก็ถือดีก็เฮาบ่พ่น
เออ
ถ้าเฮาบ่พ่นเนี่ยถ้าอาหารไปเลี้ยงยอดเนี่ยมันสิ เฮ็ดให้เฮาพุนบ่ได้หน่วย
มันไปโคน
ทั้งดินเฮาก็อัดเลยป่านนี้ทั้งใบอัด้
โอ กระย่านแต่มันมันกินหลายโพดนะ
ไว้ การบังคับเฮา
<chuckles>
เออ
ต้องเพิ่มสารเพิ่มปุ๋ยให้เขาเด้
อืม
บังคับนี่มันบ่แม่นว่าเฮาบำรุงเขาแม่นบ่
อืม ค่ะ
แต่ว่าหลังจากเฮาพุ้นแล้วนี่เฮาสิไปพ่นน้ำตาลทางด่วนให้ก่อนเด้
อืม
บำรุงฟื้นฟูสภาพเขาจักหน่อยก่อน
อืม
คือคนออกลูกใหม่
เออ
แม่นบ่
เอายางน้ำตาลทางด่วน
น้ำตาลทางด่วนมันก็สิมีอยู่เฮาก็เสิร์ชเขาไป อ่าอันนี้ได้ลาซาด้า น้ำตาลทางด่วน
อ๋อ
เฮาฟื้นฟูสภาพก็สิมีพวกนี่แหละมันเป็นสารฟื้นฟูสภาพต้นเขา พ่นให้เขาจากเทียหนึ่งสองเทียจังซี่นะ
อืม
อืม
อ่าสองอาทิตย์ ห่างกันอาทิตย์ละเที่ยงสินะแล้วเขาก็จังสะสมอาหาร โอ้มันก็มีหลายอย่างเติบอยู่เนาะ
อืม เนี่ย
เฮ็ดองุ่นก็ได้ยา
เยอะจริง ๆ ค่ะ
เยอะ
รายละเอียดเยอะมาก
อืม
เอ
<chuckles>
มันไปทีละ step
อเซียนเซียนเซียน
อืม
เออ
เอาก็เฮ็ดทีละ step
คนที่ทำได้นี่คือแบบสุดยอดจริง ๆ
โอ้มันก็
<chuckles>
เฮ็ดหาเนาะเฮ็ด
เรามือใหม่ <chuckles>
ครับมือใหม่เขาก็ต้องจดเอาเนาะ
หา เออ
ใช่ เรามือใหม่ก็
ยังไงเขาก็ต้องใส่
เอ้าโอ้ทั้งพี่มันทั้งพี่บ่ทันแก่ปานใดเนาะ
ศึกษาหาความรู้ไปเรื่อย
แม่นครับ
ๆ
ทั้งนี้มันบางแล้วคนตัดหลายน้ำทั้งเนี่ยมันสุกก่อนหมู่
เออ ให้เขาตัดเองเลย
ครับ เลือกตัดเลย
อันนี้โลเท่าไหร่ก่อนนี่
สองร้อยห้าสิบ
แล้วก็พอ
ครับ
ปีที่สองหรือรอบที่สาม
รอบที่สาม
รอบที่สาม
กับปีที่สองนั่นแหละ
ปีที่
เอง
อืม
สองแต่รอบที่สอง
ตัดเอง
อืมชิมเองตัดเองไป
<chuckles>
ส่งมากกว่า
อยากได้หวานเจี๊ยบเจ้าก็ตัดเพื่อก็ได้จากสองสามมื้อจังกินแน่
เลือกลูกดำๆลูก
แต่มันลืมต้น
เออแต่ว่าบางคนเนี่ยถ้ามาซิมอยู่สวนเขาจังสิ เขาซิมเด็ดซิมมันบ่บางคนก็มักเปรี้ยวหวานอ้าวเจ้าซิมมึง
อืม
แต่ว่าเฮาซิมคาต้นมันก็สิ
ดำๆไปแล้วมันจากสีนี่
ครับ
มันก็สิยังสด
เขาว่ามันมันหวานทั้งเทิงก่อนแม่นบ่
แม่นครับมันก็สิหวานมันก็สิสุกจังเทิงลงข้างล่าง แต่ว่า ถ้าเขาเบิ่งดีๆเนี่ยขัวเขาสิเป็นสีน้ำตาลมันสิแก่แล้ว
อืม
ขัว นี่เป็นสีน้ำตาลนกกินหลายหลาย
อันนี้ขนาดตัด
หวานอมเปรี้ยวเนาะ
ครับ
ตัดทิ้งทุกมื้อเลยเนี่ย
คือส่วนมากคนที่มักรสชาติหวานอมเปรี้ยว
อืม
ใช่ค่ะ <chuckles>
มันบ่แม่นมักหวานคือเฮาเด้ เจ้าอย่าเอาเกณฑ์เฮาเป็นหลัก <laughs> แม่นบ่เจ้ามักหวานบ่
เย้หวานแล้วเนาะ
เออ
อย่างอยู่ที่
บอกว่าหวาน
ผมก็ยังมักหวาน
สวน
ก็บ่แซ่บโลดเด้
ครับ
อย่างอยู่ที่สวนเนี่ยเราก็ตัดไป
เออ
แล้วก็บอก "อุ๊ย มันยังเปรี้ยวอยู่"
เออ
แต่พอคนมาชิมเขาก็จะบอกว่า " เฮ้ย
หวานแล้ว
เขาชอบรสนี้"
เออ เอาเอารถเมื่อนั้นเพิ่นมาตัดของผมว่ะนี่นี่นี่ซ้ำเนี่ยเอามันมีเกี่ยวน้ำ
เขียวเลย
ผมชิมแล้วครับ
ค่ะ
เอาติดเขียวเลย
ผมมักรสชาตินี่ท่านว่าเอาก็แล้วแต่ลูกค้าเดี๋ยวเขาผมก็เพิ่นก็บ่ต้องเกรงใจเด้อครับว่า
อ๋อ
ผมเลยวางสิบ่ต้องเกรงใจท่านบ่หวานน่ะ
อืม
เจ้าซื้อไปเจ้าสิเสีย แต่ว่า
ให้เอาให้
อืม
บางคนว่าเอาไปวางไว้สามมื้อก็หวาน
พอใจ
มันก็แม่นอยู่แต่ว่า
แม่นแล้ว
ค่ะมันมันลืมต้น
ผู้อยากกินสดก็มีครับ
ไปแล้วก็มันสิมันสิอยู่ได้บ่ล่ะมัน
เนาะ
ว้ายมันก็ซื้อไปมันก็กินรวดแล้วเนาะ
ก็กินด้วยแล้วเนาะ
กิน
<chuckles>
เออ
จนเพลินน่ะ
เนี่ย สวยมากเลยค่ะ ดกมาก
แต่ว่าหน่วยน้อยๆมันผัดสิ หวานเร็วกว่าหน่วยใหญ่
น้อยๆกับหวานเร็วกว่าจังสิเห็นบ่บางๆที่คนตัดแต่น้อยน้อยๆก่อนมันหวานซุ้มมัก
อ่า
อื
หวานนะ
ม
สารอาหารมันไปเลี้ยงได้ไวกว่า
โอ้ต่ำอยู่แต่ว่าของเราบ่ฮ้อนเด้อ
<laughs>
ของเราบ่ฮ้อนของเราฮ้อนเอาเขาไปอยู่โอ้
แม่น
ดู
ย
แล้ว
ค่ะ
ตาก็บ่ไหว
เจ้า
โอ
บ่ต้องไปกันดอกแมงกิน้นุ้นน่ะคันนั้นก็จังไปซื้อไอ้ตาไคร้ซุ้มกันแมงกินนุ้นได้กัน
ดกมากเลย สวยงามมากค่ะ
แต่ว่าล้มมันเข้าดี
บ่แล้วมันมีมาแล้วมันออกมาแล้วที่บ้านนี่
เออมันเฮ็ดแล้วเขาก็เฮ็ดจังไดแล้วเนาะ
บ้านผมก็มันบ่จอดกันพอดีผมเลยเอาผักกระแยงมาใส่
อืม
ผักกระแยงกัน
พามาชมค่ะสวนป้อมสุวรรณนะคะ
ของตาอยู่แม่นบ่ล่ะ แต่ว่ามุ่งขาวนั่นสามสิบสองตาทีอ่ะ
อยู่บุรีรัมย์ค่ะ
โอ้ทีครับกระทำนี่ตัวมุ่งเขาเลยแม่นบ่ทีเนี่ย
ดกมากเลย ลูกค้าก็ทยอยมา
แม่นบ่
แม่นประมาณนี้
เออ
เลือกซื้อไปบ้างแล้วค่ะ
ผมก็ได้ ผมมันหนาวคนนี้ที่
โรงนี้ก็จะเริ่ม
พวกเขาแล้วเจ้า
โอ้ย
แดง
อันลูกค้า
น่าจะแก่กว่า
เอา
โรงที่สองทางนี้นะคะ
ต้องเปิด
ผมเปิดพัดลมใหญ่พัดลมโรงงานเนี่ย
โอ้สวยงามค่ะ สวยงาม
แต่ว่ายอดคันยอดอัน
มาดูแล้วก็จะได้เอาไปปรับปรุงที่สวนค่ะ
ยอดคิดว่าเขาคุ้นไป
บอกว่าผมผม
มาเรียนรู้จากสวนที่เขาทำมาก่อนนะคะ
ทุกคนนี้เนาะครับ
เพราะมันเนี่ย
สวยงามค่ะ
บ้านนี่